Good morning ค่ะ นี่เห็นอะไรไหมคะ
อืม
วันนี้ครัววิไลอร่อยอร่อยสามโลกนะคะ เปิดมาแต่เช้าเลย มาทำอะไรคะคุณแม่คะ
มาทำขนมคองแคงค่ะ
ได้หนูเรียกหอยแครง <laughs> แม่สูตรของมันเนี่ย
<chuckles> ขนมคองแคงก็
หมายความว่าแม่ต้มก่อนใช่ปะ
ต้มน้ำให้เดือดก่อน แล้วก็เอาคองแคงเหยาะ
แล้วรอ ถ้ามันสุกนะแม่บอกว่าลอย
ถ้ามันสุกแล้วมันก็จะลอยขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหม
โอเค อือฮึ
มันก็จะลอยขึ้นเราก็ตักลงใส่น้ำเย็น
เพื่ออะไรคะแม่
ให้มันเขาเรียกว่าให้มันเด้งอ่ะ ถ้าภาษาคนทำครัวให้มันเด้งไง
อ๋อ
แล้วมันจะไม่แฉะไม่เละ อืม
ก็คือล้างเอาน้ำไอ้นั่นมันออกด้วย
ใช่ น้ำเมือกของมันน่ะน้ำแป้งอ่ะแป้ง
นี่คือคุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาเปิดครัววิไลอร่อยสามโลกที่วัดไทยสุชาดา
อืม
วันนี้เป็นวันครบรอบเขาเรียกว่า
ใช่
เป็นวันคล้ายวันเกิดของสองท่านใช่ไหมคะ
อืมของ
มีคุณแม่อะไรมั่งแม่
คุณแม่ทัศนีกับคุณแม่นกแก้ว
เพราะวันนี้แม่ก็เดี๋ยวไปทำงานใช่ไหม
<chuckles> แม่ก็ รีบมาทำให้ก่อนไงเพราะแม่ต้องไปทำงาน
โอ้โหน่ารักมาก
เนี่ย
มาดู
ก็เป็นวัน
คือไม่รู้ละอะไรที่แม่ทำเนี่ยหนูชอบมาเปิดผนึก
ก็
ครูรักมักจำ
ช่วยๆ คุยก็ช่วยๆกันนะเนาะเขาก็ดีกับเรานะเนี่ยดูสิ
อืม อืม
ซื้อโต๊ะซื้ออะไรมาถวายให้วัดอืม
หนูก็ได้แต่กำลังใจ
อืมอันนี้ก็เป็นเลี้ยง
สบายดีสาวใหญ่เอ้ย จากเมืองลาว
เลี้ยง
อันนี้ทางเมืองอเมริกานี่เพิ่นก็มี birthday เพิ่นว่า birthday ไปไสล่ะ มาที่วัดดีที่สุดใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าทำบุญสะสมให้ตัวเองไง แล้วทำไงต่อ
แล้วก็สงเงี้ยให้สงให้มันแห้งๆให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็ใส่ไปเลย
เสด็จ แล้วน้ำกะทิแม่ต้องทำให้เย็นก่อนไหมคะ หรือว่า
น้ำกะทิอ่ะไม่ต้องเย็นต้องให้ร้อน
โอ้แม่นี่ขนาดอเมริกามีใบเตยด้วยหรือ
เนี่ยใบเตยนะที่มันจะหอมจะอร่อยก็เพราะใบเตยนี่แหละ
แล้วก็ปรุงตามที่เราชอบ จะหวาน
ใช่จะหวานจะเค็มจะ
จะนัวจะอะไรก็ใส่เอา
แล้วแต่เรา
อือหือนี่ใครมาวัดนี้นะ เนี่ย
เนี่ย
แม่มีข่าวลือนะ
เรื่องอะไรลูก
เมื่อวานก่อนหนูมาถวายเพลมีพี่คนหนึ่งเขาชื่อพี่ลูฟี่ เขาบอกลูกชายเขามาช่วยหามข้าวของนี่นะเขาบอก
อืม
แม่เด็กอเมริกาลูกครึ่งอะนะ
อ่า
เออผมจะไปวัดนี้บอกทำไมล่ะลูก
อืม
แม่ครัวที่นี่ทำอาหารอร่อยมาก <laughs>
<laughs> แหมเดี๋ยวก็จะ
สงสัยวันนั้นได้กินไอ้น้ำเงี้ยวอะอะไรอะข้าวซอย
เออข้าวซอยเหรอโอ้เด็กคนไหนอ่ะ
เย่ หรือ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ที่มากับมอเตอร์ไซค์ฮาร์เบอร์น่ะ
อืม โอ
จะมีคน้หนึ่งลูกชายเขาแม่เขาก็เลยมาถวาย
เหรอ
อาหาร อ๋อ
บอกถามลูกชายซิว่า ทานอะไรอร่อยเดี๋ยวแม่วิไลจะทำให้ใหม่อีก
หนูก็เลยห่อไอ้คั่วกลิ้งอะให้เขาไปฝากลูกชายเขา
อ๋อ อ๋อเหรอนั่นคั่วกลิ้งแม่ก็ทำเองเนี่ย
เออ นี่แหละก็เลยคุยกันข่าวลือไงนี่ไงวิไลนะคะ
เหรอ
ดูชื่อหม้อดิคะ แม่บอกไม่ต้องดูหน้าแม่นะคะ
ไม่ใช่หรอก คือที่เขียนหม้อเนี่ย เพราะ
จะได้รู้
มันไปหลายวัด บางทีเราไม่ค่อยได้อยู่อ่ะ เขาก็เก็บล้างไว้ให้เราอะไรอย่างเงี้ย ดีใจนะที่ชอบอ่ะ
คุณผู้ชม แม่ไม่อร่อยจริงๆแม่อร่อยจริงๆหนูก็เอา ไอ้คั่วกลิ้งนะกินแบบประหยัด
โอ้ยไว้วันหลัง
ใส่3 ชิ้นก็พอ
ไว้วันหลังทำไม
ไม่ใช่ที่ประหยัดไม่ใช่อะไรนะคะเอวจะหายค่ะ <laughs> ต้อง control ตัวเองไม่งั้นเดี๋ยวเสื้อผ้าใส่ไม่ได้เอาล่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็มาทักทายกันนะคะ
<laughs> อืม
ก็เดี๋ยวใครที่โมทนาสาธุกับใครที่มา birthday มาจัด ก็ตอนนี้มีคนถามหนูมาไปบวชซะเลยเป็นไง ขอบคุณที่ให้ไอเดียนะคะหนูยังมีกิเลสอยู่ค่ะยังชอบรักสวยรักงามยังชอบอาซิงอาซองอยู่
ใช่ มาบวชก็
เรามาเป็นระยะระยะ
ไป
เนี่ยสาวใหญ่เอ้ย นี่คืออเมริกาเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะ
ไม่จำเป็นหรอกแต่ก็
นี่
ทำยังไงก็ได้
ก็โมทนาสาธุกับพี่ทัศนีดูโต๊ะนะจัดใหญ่จริงๆดูสิคุณผู้ชม
อ่า ใช่
วันนี้ยินดีแล้วก็มีอีกงานหนึ่งนะแม่
งานอะไรจ๊ะ
เลี้ยงส่งรุ่นแรกเลยนะโพธิศาสตร์
อ๋อเมื่อไหร่ล่ะ
วันนี้แหละช่วงบ่าย
อ๋อเหรอ
ดร. แพมจะกลับเมืองไทยนี่ไง
อ๋อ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 
ยินดีปีดาไปดีมีสุขดร.แพมแล้วก็คุณแซมจะกลับเมืองไทยท้าวร
อ่า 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 อ่า
เดี๋ยวไปงั้นเดี๋ยวหนูไป interview กันนะแม่นะ
จ้าโชคดีจ้าโชคดีโชคดีจ้า
โมทนาสาธุ โอ้ยเป็นแต่แซ่บนะพี่น้อง
อืม
หนูได้เคล็ดลับละครูรักมักจำเข้าคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้บัตรนาวติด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 
อืม อืม
ทำเป็นละ
อืมไม่ยาก
นี่ พี่แม่
และ
มันไม่ยากแต่ถ้าไม่เห็นด้วยตาจะรู้ไหมเนี่ยหนูเป็นหนูนะหนูก็จะโยนใส่กะทิเลยแล้วมันก็จะเป็นเมือกใช่ปะ
อืม ใช่มันจะเป็นแป้งมันอ่ะ
เอ๊ะ มันก็จะเหมือนบะหมี่องค์ชายสี่ใช่ไหม
ใช่แป้งมันเป็นแป้งมันออกมา
บะหมี่น่ะที่เมืองไทยอ่ะเวลาลวกเสร็จเขาก็ใส่อ๋อเพื่อไม่ให้มันเกาะ
ใช่ไม่ให้เกาะกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ไอ้สี
ให้ผงเผงแป้งที่เขาคลุกมา
โอ้ย Good morning น้องนี่นะ
ใครอ่ะ
คนงาม แซนดิเอโก
เหรอ
มาเด้อน้องนีน่าเอ้ยนาเอ้ยแม่วิไลฉันจะรออยู่ตรงนี้ใช่ไหมแม่
ใช่
มานะมานะคนสวย
มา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 ร่วมบุญกันแล้ว
จะจัด birthday จะ
อืม
เลี้ยงคิดถึงบุญคุณพ่อแม่ไม่รู้นะหนูว่าที่วัดเนี่ยสะดวกที่สุดสะดวกที่สุดแม่
อืม อืม
หนึ่งเพื่อนมาก็มาได้
ใช่
แล้วเราก็ มันสะดวกอะ
มากันเด้อมากันเด้อ
อยู่เมืองนอกเนี่ย เดี๋ยวจะไปดู
จ้ะ
บายนะแม่นะ
จ้าบ๊ายบายลูก
คุณผู้ชมเนี่ย วันนี้ช่วงบ่ายนะคะเราก็จะ เลี้ยงส่งนะคะคุณแพมกับคุณแซมนะคะที่ลานธรรมคิดศิลป์นะคะสุขสันต์วันเกิดคุณแม่แก้วและคุณพี่ทัศนีนะคะ นี่ ให้ดูประมาณนี้ใครที่ว่างก็แวะมาได้นะคะแวะมาได้ ตอนนี้แม่ครัวของเรานะคะ แม่ครัวของเราตอนนี้คุณแม่นอมนะคะทำลาบไก่วันนี้แหม่มทีวีบุกถึงที่ Hello good morning มามี
Good morning
ขอและยิ้มหน่อยจ้าวันนี้แม่นอมทำอะไรคะ
ทำลาบไก่นะคะ เชิญทุกๆคนนะคะแซ่บ
แม่ถ้าวันเกิดเขาบอกถ้าได้กินลาบนี่โชคลาภเด้
ใช่ค่ะ
ให้ของขวัญพี่ทัศนีเนาะ
จ้า
Good morning
ทัศนีได้ไง
ใครทำแม่อยากถามว่าใครทำ
อันนี้ยังมาถึงคิวค่ะที่ละตอนค่ะ
โอ้ยคุยกันดีเดี๋ยว
สับเฉยๆนะคะ
ข่อยเห็นเอาบ่สิยากยังปรุงอยู่สิแหม่
เออ เอาตีกันแล้วได้บาทนี่
คนปรุง คนปรุงมันจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่คนปรุงนะคะ
โอ้ย
แม่เอ้ยลูกสาวแม่นางงามอยู่แซนดิเอโกน้องนีน่าน้องนา
นีน่าไม่มาเหรอคะ
อืม
มานะลูกนะ
แม่จะรออยู่ตรงนี
มาเที่ยวมากินข้าว
้
lunch time
นั่น ใครได้กินฝีมือแม่บัวนี่เอ้ยลืมบ้านเลขที่ค่ะ บ้านเลขที่อย่างกะฮืออันนี้แม่ทำลาบนี่สูตรทำไงแม่ เอาไก่มาทำอะไรคะ
สูตรแม่ต้องปรุงให้หมดก่อนแล้วก็มารวนไก่ให้สุก
อ๋อเมนหวา
อืม
ต้องเฮ็ดจัง
เอา
ทุกอย่างต้องใส่หมด
ซี่ก่อน
ว้าว
น้ำปลาชูรสอะไรใส่หมดเลยแถม
คุณผู้ชมคะ วันนี้ถือว่าโชคดีหมายถึงว่า ไก่นี่เราสับแล้วเราก็ปรุงตามรสชาติที่เราต้องการแล้วค่อยเอามาลวกลวกแล้วเททิ้งน้ำทิ้งไหมแม่
ใช่ ใช่ ไม่ทิ้ง
โอ
ก็มันคั่วนั่นแหละก็เนี่ยให้ทังซี่ตัวแม่ให้ทังซี่
้ ฮึม
แล้วก็เอาเครื่องในมันใส่
หนูละมาคุกทีหลังมันบ่แมนตัวนี่
ฮะ
บ่แม่น
โอ
ดูทำยังไง
้พี่น้อง เอาละวันนี้แล้วนานไหมแม่รอจนกว่ามันจะสุกใช่ไหม
รอจนกว่ามันจะสุกแล้วก็รอให้มันเย็นด้วย
อืม เอาละวันนี้ใคร มาวันนี้มายังทันนะคะไม่ต้องแต่งตัวให้สวยใส่เรียบร้อยก็พอแล้ว
อย่าสวยเกินหน้าเกินตา
อันแม่น้อมเอ้ยลูกสาวแม่นางงามเพิ่นบอกว่าน้องนาบอกว่าอยากจะไปเลยจะอนุโมทนาด้วยนะคะ อยากไปจังว่าซั่น
มาเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะ
อยากไปจัง
ถ้า you miss today you have to come 29
Yes
this month because princess gonna coming.
And เรามีแฟชั่นโชว์การกุศลด้วยนะคะใครที่สนใจจะ
Yes,
เดินแฟชั่นมาลงทะเบียน
that day we can be happy and be and have fun.
เพราะรายได้เราจะ ส่งเสริมนะคะ ของมูลนิธิ
อ๋อไม่ทัน
สกาลาชิปของชายอ้นใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
แม่นะหนูไม่กลัวแล้วนะหนูไป interview ต่อ
จ้าจ้าแล้วเจอกันนะลูกนะ
โมทนาสาธุ
จ้ะ
น้องนารับทราบแล้วโอ้ยได้เคล็ดลับอีแม่ละ วันนี้ครูรักมักจำ
ขัว จังซี่เลยจังปรุงลูก
เห็นไหม เมื่อวานนี้นะคะวันนี้เราก็จะมีอาหาร หนูได้ อันนั้นนะแม่
บอกว่า
บักตูนบักบวบ
แกงจังไดวันนี้ว่าท่านชิมอยู่
โอ้ยแซ่บเด้ อ๋อไปละ
นี่ของแขงนะขาดไม่ได้คืออะไรรู้ป่ะ
อ่ะ อะไรแม่
งาค่ะ
งานนี้คั่วก่อนใช่ไหม
คั่วก่อนเห็นไหม
วันนี้โชคดีมากเลยอ่ะ
ขาดไม่ได้คืองา
น้องนาบอกว่าอยากกินอยากไปจังเลย
มาเลยค่ะ
ใครที่สนใจเดินแฟชั่นนะคะ ย้ำนะคะ โทรมาหาแหม่มได้ลงชื่อนะคะ ใครที่เดินแฟชั่นจะได้รับไปประกาศจากท่านชายอ้นทุกคนนะคะ
อืม
แต่ก็
วันที่เท่าไหร่จะบอกเขาด้วย
29ค่ะ
29นะคะ
ลงทะเบียนกับแหม่มได้นะคะ
มาลงทะเบียนกับน้องแหม่มนะคะได้ทำบุญด้วยได้สวยด้วยโอ้ยได้
ใครที่เป็นนางแบบแม่ใครที่เป็นนางแบบน่ะ
ทาน ของ
จะได้ใบประกาศจากท่านด้วย
ได้ดีจัง มาทำบุญแล้วก็ได้ทานของอร่อยอร่อย
ฝากแชร์บอกต่อกันเลย
เนี่ย
อุ้ยน่าทานจังเลยอ่ะ
นี่ นี่ถ้าใครไม่มาจะเสียใจนะคะ29มีมันเชื่อมนะคะ
ใช่แล้ว
29มีมันเชื่อมนะคะ
หนูสั่งขันโตกหนึ่งนะแม่นะ
อืม
นี่ ว้าวเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง
น่ะ
โอ้
เสร็จแล้ว
เออ เวลานั่นน่ะมันเป็นใสๆอะแม่
อะไรคะ
ของแข็งอะเอ
ก็เห็นไหมมันก็จะใสสิลูกเพราะเราไปล้างน้ำอุ่นไงไอ้ล้างน้ำเย็นไงไม่งั้นมันจะขุ่นไงแล้วมันก็ทำให้แบบอืดเร็วไง
อ ไม่งั้นมันจะขุ่น
ให้มันอืดมันก็จะอืดเร็วใช่ไหมอืม
โอ้ว้าวขอบคุณมาก
อ่าโอเค
ใครเอาขนุนมาเนี่ยขอให้อุดหนุนจุนเจือนะคะ
โอเค อ๋อจับ จับโปจับโป รู้ว่า
แบบสุกหรือยังคะเนี่ย
ยัง รู้ว่า
เอามีซุปบักมี่ด้วยนี่
รู้ว่าท่านดอกเตอร์ชอบ
เอามาซุปบักมี่
อืม
เดี๋ยวอุ้ยสวยจังเลย
เห็นไหม
โอ้แม่หม้อนี้ขอโทษนะ ถ้าเป็นมูลค่าเงินเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย มันน่าหลายตังค์นะเนี่ย
เงินนะไม่สำคัญนะลูก
ไม่ คือที่หนูถามเนี่ย สมมติว่าวันเกิดหนูใช่ไหมหนูอยากสั่งอย่างเงี้ยก็สามารถสั่งได้ใช่ไหม
เออ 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 ได้ใช่
เหมือนที่หนูสั่งมันเชื่อมใช่ป่ะ
อ่าฮะ
100งบพอนะ
ฮะ <laughs> พอไม่พอเดี๋ยวแม่ออกเอง
<laughs> อันนี้50หรือ80เนี่ย ประมาณนั้นได้ไหมต้นทุนเนี่ย
ประ ต้นทุนเหรอต้นทุนประมาณ50กว่าเหรียญเอง
ประมาณนั้นนะ
อืม แต่ไม่เป็นไรหรอกแหมเงินเออ
เนี่ย ไม่หนูอยากรู้เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาใครมาจัดงานที่นี่
อืม
คือไม่ต้องแบบทำอ่ะชอบตรงเนี้ย
อืม อืม
หนูรู้แล้ววันหลังหนูจะขอจอง
อืม
ให้60ไปเลยไป
เอาได้เลยเอาเงินเข้าวัดไปลูก
ได้นี่ไง
เออ
อ่ะคุณผู้ชมคะโอ้ยน้องนีน่าบอกโอ้ยอยากไปจัง
<laughs> อยากไปจังมาเลยมาเลย
นีน่าเอ้ยน้องนาเอ้ยนีน่ากับนาคนเดียวกัน
อืม
อ่ะมาชมบรรยากาศ
อุ้ยระวังลูก
ประมาณนี้นะ ตอนนี้นางเอกหมอลำกำลังแต่งตัวอยู่
มาถึงมาทาง
อ่ะเดี๋ยวดูนะเมื่อคืนนี้แหม่มก็ได้มา เย็บผ้าม่านนี่คือผลงานของน้องก้านะคะ เนี่ยบรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะคะ พระสงฆ์ก็จัดเตรียมพระครูก็เหนื่อยนะคะ ท่านก็จัดเตรียมจะพามาดูน้ำตก คือบรรยากาศประมาณนี้นะคะใครว่างก็มาได้นะวันนี้แหม่ม standby อยู่ที่นี่ค่ะทั้งวันเลยนะคะ น้ำตก นี่ไง บรรยากาศชิวๆดอกไม้นี่สวยเลยนะคะ นี่ แวะมาได้เลยนะคะ เป็นวัดที่พัฒนากำลังพัฒนากำลังปรับปรุงทุกอย่างนะคะ ใครที่อยากจะมาร่วมโมทนามาได้เลย อยู่ที่ไหนก็แวะมาได้นะคะ คุณพี่ทัศนีอยู่ที่จังก้าวาเล่ก็ยังแวะมานะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้
แน่
ก็ขอต้อนรับคุณพี่ทัศนีนะคะ
ผมผิดนะ
โมทนา
พวกเราต้องเข้าด้วย
สาธุ บายนะคะ